พอแล้ว จะขอคิดแบบนั้น อืม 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 คิดหวังว่าจะทำฉันได้ ไม่ได้ก็ไม่รู้หรอกลุงบ้า อ้าวแกว่ากาด่ากาด่าฉันเหรอ ได้ ลุงทำได้แค่นี้เหรอ โอ้ยแกเนาะ เอ้ย ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ อย่างน่าจะปล่อยเธอไอ้ลุงบ้า ฉันต้องจัดการเธอแล้วล่ะ ย่า อย่างน้อยไม่ได้จับฉันได้หรอกแต่แค่ทีเดียว ออกไปจากหัวตัวไปแล้ว เชี่ย เฮ้ย โอ้โหลุงลุงไงอะไรสัตว์หนักนะลุงนะ ฉันไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวฉันนัก ไปแล้วแล้ว อู้ ทำไม ทำไมฉันฆ่าไอ้นั่นไม่ได้ ฮึวับแล้ว ก็จริงนะ ฉันว่าเขาก็ไม่ได้ผิดเลย มาแล้ว มัน แบกขึ้นไปเยอะเลยนะเนี่ยนี่เจ้าบ้า เจ๊ว่าฉันไม่ได้อยากเล่น โอ้ อืม เดี๋ยวจะบอกฉันติดเต็ม หักมุมมากเลยนะ แล้วแกมาจากไหน ฉันก็มาจาก ว้าว Hell no. Hell no. Hell no. ไหนไปไหน Hell no. อ้าว โอเคไอ้ไฟไปแล้ว Camera woman ไปที่ Woman ก่อนนะ มนุษย์ไม่เหลือเลยสักคน ถึงเวลาไปแล้วล่ะ เฮ้ย เล็ก cameraman มันถึงจุดจบของเธอแล้วล่ะ Camera Woman คิริโตะ เขา เขา รักเธอเกิน ก็ไม่สมควรมาอยู่ในโลกนี้เลย แล้ว ฉัน เข้ามา เข้ามาเลย ยิงป้อม ยิงป้อมหนึ่ง อือ มันแรงมาก จะให้ฉันพูดอีกไหมล่ะ นาย ไม่เกี่ยว กับพวกฉันแล้ว นายไม่ต้องมา ฉัน ไม่ได้หรอ ไม่ได้ นายไม่เกี่ยวกับพวกฉันแล้ว มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแล้วนะ จะเปลี่ยนชีพมาแล้ว ลาก่อน